สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยาย DaisyAnnieClub นะคะ สำหรับในวันนี้จะนำนิยายในชุดทะเลทรายแห่งรักมาอ่านให้ฟังกันต่อค่ะ ท่านใดสนใจอ่านนิยายในรูปแบบอีบุ๊กสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ www.mebmarket.com นะคะ ทรายรอรัก ตอนที่ 3 จากอพาร์ตเมนต์หรูหรา ย่านธุรกิจของเมืองซีแอตเทิล ฮาซิมขับรถมาตามเส้นทางที่พิมรดาบอก ประมาณ 15 นาทีก็มาถึงสวนสาธารณะเคอร์รี่พาร์ค ขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายแก่มากแล้ว เธอพาเขาเดินไปรอบสวนเล็กๆแห่งนี้ พร้อมกับเล่าความเป็นมาของเมืองเก่าให้ฟัง ชื่อของเมืองตั้งตามชื่อชีฟซีแอตเทิล ท่านเป็นคนพื้นเมืองของดินแดนแถบนี้มาก่อน ก็คือพวกอินเดียนแดงนั่นแหละค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเมืองเก่าที่เคยทำแต่อุตสาหกรรมป่าไม้แบบบ้านๆ จะกลายเป็นศูนย์กลางการส่งออก และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยติดอันดับต้นๆของอเมริกา ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก ในเมื่อผู้นำของประเทศนี้ เขาทุ่มเทให้กับการศึกษาของประชาชนในชาติตั้งแต่เริ่มก่อตั้งประเทศ การไม่ปิดกั้นทำให้ทุกคนมีโอกาสคิดและพัฒนาสิ่งใหม่ๆได้เสมอ เขาถึงได้เป็นผู้นำของโลกไงล่ะ อันนี้ผมไม่รวมถึงการทำสงครามนะ พิมรดาหันไปมองชายหนุ่มแวบหนึ่ง อดชื่นชมในความคิดของเขาไม่ได้ ค่ะ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ถึงได้สอบชิงทุนมาเรียนที่นี่ไงคะ แปลกที่คุณสนใจเรื่องพวกนี้ เธอพึมพำแล้วร้องขึ้นเมื่อเขาจะเดินไปอีกทาง เราต้องเดินขึ้นไปบนโน้นค่ะ เราจะขึ้นไปชมวิวกันบนนั้น มีกล้องส่องทางไกลหยอดเหรียญด้วย เธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าถือใบโต พร้อมกับหยิบเหรียญขึ้นมา 3-4 เหรียญ นี่ไงคะ ฉันจ่ายให้คุณก่อน แล้วตอนมื้อค่ำคุณเลี้ยงอาหารฉันเป็นการตอบแทน พิมรดาหัวเราะคิกคักอย่างนึกสนุก เธอพาเขาเดินทอดน่องจนรอบบริเวณ และหยอดเหรียญที่กล้องส่องทางไกล มองเห็นวิวทั้งส่วนที่เป็นผืนป่าและบ้านเรือนแบบเก่าที่ยังคงสภาพสวยงาม ทั้งคู่มีสีหน้าเปื้อนยิ้ม เพลิดเพลินกับบรรยากาศโดยรอบ แม้ไม่ค่อยได้คุยกัน แต่เข้าใจถึงความสุขที่สัมผัสได้เหล่านี้เหมือนกัน เวลาผ่านไปจนพระอาทิตย์ใกล้ตก บรรดาช่างภาพมือสมัครเล่นต่างมายืนเรียงรายร่วมกับช่างภาพมืออาชีพเพื่อจับภาพของเมืองและสเปซนีดเดิลที่เปล่งประกายทาบทับท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสี แม้เมื่อความมืดโรยตัวลงมาครอบคลุมเมือง แต่ภาพที่ปรากฏยังคงความสวยงาม ช่างภาพแต่ละคนกดรัวชัตเตอร์แข่งกับทุกวินาทีที่ธรรมชาติเปลี่ยนแปลง เมื่อมองลงไปที่ทะเลสาบวอชิงตัน บรรดาเรือเล็กเรือน้อยและเรือข้ามฟากต่างเปิดไฟสว่างไสวตั้งแต่หัวเรือยันท้ายเรือ ขณะที่เรือกำลังแล่นไปรอบเกาะต่างๆ เป็นภาพที่สวยงามน่าดูชม ส่วนแสงไฟในเมืองก็เริ่มส่องแสงเปล่งประกายระยิบระยับ และในวันนี้นับว่าโชคดีมากที่บนท้องฟ้าของเมืองซีแอตเทิลไม่มีเมฆปกคลุม ทำให้มองเห็นเมาท์เรนเนียร์ในระยะไกลได้อย่างสวยงาม มากี่ครั้งก็ไม่เปลี่ยน หญิงสาวพึมพำ คุณหมายถึงอะไร เสียงเขาถามขึ้น สถานที่หรือบรรยากาศ ทั้งสองอย่างค่ะ จุดชมวิวที่นี่มองไปแล้วเห็นแสงไฟในเมืองวิบวับ ฉันชอบค่ะ แล้วก็เรือนั่นอีก ฉันชอบขึ้นมาวาดรูปบนนี้ งั้นหรือ ถ้ามีโอกาส ผมอยากพาคุณไปบาราคัต ที่นั่นมีทั้งทะเลทราย ภูเขา และมหาสมุทร น้ำเสียงคนพูดภาคภูมิใจในบ้านเกิด ฉันจะจำไว้ค่ะว่าคุณชวน แต่คงยาก อีกไม่กี่เดือนฉันก็จะกลับบ้านแล้ว เราคงไม่ได้เจอกันอีก เธอหัวเราะให้ตัวเองอย่างเศร้าๆ ฮาซิมมองดูนาฬิกาที่ข้อมือ แล้วหันมาถามคนข้างๆ คุณหิวหรือยัง ยังค่ะ ปกติฉันทานมื้อค่ำดึก อันที่จริงจะเรียกว่ามื้อค่ำก็ฟังหรูไป คือมีอะไรให้กินก็กินจะถูกกว่า แถวนี้บรรยากาศดีมาก มีร้านอาหารที่นั่งสบายๆไหม ผมอยากให้คุณได้ทานอะไรที่หรูหราสักหน่อย เขาพูดพร้อมรอยยิ้ม โอ้ จริงด้วย ฉันมากับเศรษฐีนี่นา ถ้างั้นมื้อนี้ฉันจะพาคุณไปทานที่สกายซิตี้ ภัตตาคารนี้อยู่ชั้นบนสุดของสเปซนีดเดิลค่ะ งั้นจะรออะไร คุณนำผมไปเลย ค่ะ จากที่นี่ไปขับรถไปนิดเดียวเอง ระหว่างขับรถไปนั้น พิมรดาเล่าให้ฟังว่าสเปซนีดเดิลเป็นสัญลักษณ์ของซีแอตเทิล เป็นอาคารประติมากรรมที่โดดเด่น จัดแสดงในนิทรรศการนานาชาติเมื่อปี 1962 เพื่อบอกให้รู้ว่าบริเวณนี้คือเส้นขอบฟ้าของซีแอตเทิล ตัวอาคารสูงถึง 184 เมตร หรือ 605 ฟุต มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับจานบิน วางตั้งอยู่บนขาที่มีรูปร่างแปลกตา ซึ่งชาวเมืองโดยทั่วไปคิดว่ามันเป็นเหมือนประภาคารสัญลักษณ์ของเมืองมากกว่า คุณเคยขึ้นมากินอาหารบนนี้มาก่อนหรือเปล่า เขาถามเมื่อพากันขึ้นลิฟต์แก้วมาถึงชั้นบนสุด พิมรดาส่ายหน้า ไม่เคยค่ะ ฉันเป็นแค่นักศึกษาได้ทุนมาเรียน ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องราคาแพง ฉันไม่กล้าเข้าไปหรอกค่ะ แต่ขึ้นมาชมทิวทัศน์ของเมืองบ่อย ฉันชอบมองไปที่อ่าวเอลเลียต ในวันที่ท้องฟ้าใสๆ เราสามารถมองออกไปไกล เห็นภูเขาโอลิมปิก เลนเนียร์ และเบเกอร์ได้ ใครที่มาซีแอตเทิลแล้วไม่ได้ขึ้นมาถ่ายรูปสัมผัสบรรยากาศบนหอคอยนี้ ถือว่ามาไม่ถึงซีแอตเทิลนะคะ คุณไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง หรือว่าเที่ยวแต่ในเมืองนี้ คนถามเดินขึ้นมาเคียงข้าง พาเข้าไปในภัตตาคาร ผมอยากขึ้นไปที่เมาท์เรนเนียร์เสาร์อาทิตย์นี้ คุณว่างหรือเปล่า ผมจะได้ไปรับแล้วไปด้วยกัน ถ้าคุณอยากจะไป ฉันนำไปก็ได้ค่ะ พิมรดามองบรรยากาศรอบตัวอย่างตื่นตานิดๆ ถ้าอย่างนั้นผมจะมารับคุณแต่เช้า เตรียมตะกร้าไปปิกนิกด้วย ค่ะ แล้วแต่คุณสะดวก เธอตอบรับโดยอัตโนมัติ รอยยิ้มจุดขึ้นที่มุมปากของฮาซิม ขณะช่วยถอดเสื้อคลุมให้อย่างระมัดระวัง เขาทอดสายตาจับผิวหน้าละมุนของสตรีตรงหน้า พลางนึกกระหยิ่มในใจ ผู้หญิงก็เหมือนกันทุกคน ถ้าเข้าให้ถูกจุดก็ไม่มีอะไรที่เรียกว่ายาก ต่อให้ฉลาดหรือเย่อหยิ่งแค่ไหนก็ตาม ทำไมไม่บอกว่าคุณมีของมากมายอย่างนี้ ผมจะได้ขึ้นไปรับที่ห้องพัก ฮาซิมเอ่ยเป็นประโยคแรก เมื่อลงจากรถมาเปิดประตูให้พิมรดาที่สองมือไม่ว่าง เพราะถืออุปกรณ์วาดภาพและกระเป๋าใบโต พิมรดายิ้มกว้างสดใส ก็ไม่มีอะไรมากนี่คะ แค่กระเป๋าใบเดียวกับเครื่องมือนิดหน่อยเอง หญิงสาวส่งกระเป๋าลายตาขาวสลับแดงให้เขา ตามด้วยอุปกรณ์ที่ถือมา ฮาซิมรับของทั้งหมด วางบนเบาะด้านหลัง เปิดประตูให้พิมรดาขึ้นนั่งข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว จึงอ้อมมาที่คนขับ ออกรถมาได้สักพัก เขาเป็นฝ่ายเริ่มชวนคุย ผมลืมบอกคุณไปว่าให้ชวนเพื่อนๆร่วมทางมาด้วยก็ได้ ผมไม่รังเกียจ ขอบคุณค่ะ รูมเมทของฉันเธอมีนัดแล้ว แล้วเพื่อนอีกคนล่ะ ที่เป็นคนชาติเดียวกันน่ะ พี่โตหรือคะ พิมรดาเอ่ยชื่อเพื่อนรุ่นพี่ที่คอยดูแลเธออยู่ เขาไปเที่ยวแคนาดากับพวกเพื่อนๆค่ะ แล้วคุณไม่อยากไปกับเพื่อนๆหรือ พวกนั้นเขาเรียนจบแล้ว เลยไปฉลองกันค่ะ แต่ฉันยังเรียนไม่จบ ตั้งใจไว้เหมือนกันว่าจะไปให้ได้ก่อนกลับบ้าน หญิงสาวทอดสายตาไปข้างหน้า สายตาเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่น ถ้าคุณอยากไป อาทิตย์หน้าเปลี่ยนจากไต่เขาแล้วเราไปแคนาดากันก็ได้ ไปดูน้ำตกไนแองการากัน เขาเอ่ยชวน ผมอยากให้คุณมีความสุข ไม่ชอบเลย เวลาคุณทำท่าใจลอยหน้าเศร้าแบบนี้ คะ พิมรดาหันมาถาม ไม่แน่ใจว่าได้ยินผิดหรือเปล่า ฮาซิมละสายตาจากถนนตรงหน้า หันมามองหญิงสาวแวบหนึ่ง แล้วยิ้มบางๆที่มุมปาก ผมพูดจริงๆ ผมชอบเห็นคุณยิ้มมากกว่า ความคิดคำนึงของพิมรดายุติลง เมื่อนางฟ้าน้อยๆของเธอลืมตาตื่นแล้วเรียกหา แม่ แม่จ๋า หญิงสาวกระพริบตา รู้สึกตัวขึ้น เธอยืดตัวขึ้นนั่งหลังตรง สะบัดศีรษะไปมาเบาๆ ขับไล่อดีตที่ติดตามมาไม่เลิก เธอยิ้มให้บุตรสาว ยกมือขึ้นลูบศีรษะให้เบามือ นอนต่อเถอะลูก แม่กลับมาแล้ว เด็กหญิงพยักหน้าให้ แล้วหลับตา เสียงหายใจสม่ำเสมอ พิมรดาอมยิ้ม เอื้อมมือไปกดสวิตช์เพื่อดับไฟในห้อง แล้วขยับตัวไปล้มตัวลงนอนอีกฟากหนึ่งของเตียง เพียงไม่นานความอ่อนเพลียและความหวนคิดถึงอดีตทำให้หญิงสาวหลับสนิทไปโดยไม่รู้ตัว ฮาซิม กระหม่อม ชายหนุ่มขาลับหันมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงหน้า แล้วรีบลุกขึ้นยืน เมื่อเห็นบุรุษหนุ่มร่างสูงใหญ่คล้ายกับเขากำลังเดินเข้ามาภายในห้องทำงาน เสียงหัวเราะเบาๆอย่างอารมณ์ดี พร้อมคำถามอย่างเป็นกันเอง กำลังยุ่งอยู่หรือ พอประมาณกระหม่อม กำลังสรุปตัวเลขค่าใช้จ่ายที่เราจะใช้เปลี่ยนแปลงโรงแรมที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เย็นนี้มีนัดกับใครหรือยัง ผู้สูงศักดิ์กว่าถาม เสียงที่ถามฟังออกว่าล้อเลียน เป็นผลให้ผู้ที่ต่ำศักดิ์กว่าต้องเหลือบตาขึ้นมอง จามานเพิ่งมาถึง เลยอยากจะชวนนายไปหาอะไรกินด้วยกัน แต่ถ้านายมีนัดแล้ว ก็อนุญาตให้ไปได้ วันนี้กระหม่อมไม่มีนัด ถ้าเช่นนั้นก็เยี่ยม พวกเราไม่ได้เที่ยวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานานแล้ว แต่ละคนยุ่งกันทั้งนั้น เที่ยวนี้เราต้องรีบกลับบาราคัตเสียด้วย ราชิตบอกว่ากรมวังโทรศัพท์มาเตือนให้กลับได้แล้ว เสด็จพ่อทรงถามถึง ฮาซิมนิ่งอึ้ง ท่านชายอาเมลยิ้มเยือน ยกมือขึ้นตบบ่า ผู้เป็นทั้งสหายสนิทและองครักษ์ ได้ยินมาว่านายกำลังทัวร์เมืองซีแอตเทิลเป็นการใหญ่ ที่นั่นมีอะไรดีเหรอ กระหม่อมซื้ออพาร์ตเมนต์เลยไปดูเขาตกแต่ง อยากให้ออกมาดี เขาอ้อมแอ้มตอบไม่เต็มเสียงนัก เฮ้ย ไม่เห็นต้องปิดบังเลย ท่านชายอาเมลหัวเราะอีกครั้ง ข่าวว่าสวยและเก่งมากนี่ ฝ่าพระบาททรงทราบ ฮาซิมถามอย่างประหลาดใจ ก็นายเล่นบินไปบ่อยเหลือเกิน คนที่นี่เขาก็สงสัยสิ ส่งให้คนตามสืบกระหม่อม เขาพึมพำไม่ทันจบประโยค คู่สนทนาชิงพูดขึ้นก่อน เราอยากรู้นี่ นายแลกเวรกับสองคนนั่น จนพวกเราพากันสงสัย หล่อนยังเรียนไม่จบเลยใช่ไหม แค่มาฝึกงานเท่านั้นเอง ทรงทราบดีแล้วนี่ เขาตอบเสียงแผ่ว คิดจะพากลับไปบาราคัตด้วยไหมล่ะ เสียงถามกลั้วหัวเราะดุจเดิม คงทำอย่างนั้นไม่ได้ เขาเงยหน้าขึ้นตอบทันควัน กลัวอะไร กระหม่อมเป็นองครักษ์จะมีคู่ก่อนฝ่าพระบาทได้ยังไง กรมวังสั่งมาหรือไง ผู้สูงศักดิ์ขัดขึ้นอย่างนึกหมั่นไส้ อีกอย่างกระหม่อมยังไม่ได้คิดจริงจังอะไร แค่เห็นว่าน่าสนใจ อ้าว คนพูดเอียงตัวหันมามอง ดวงตามีประกายขบขันเต็มที เราว่านายพร้อมแล้วนะฮาซิม ไม่ต้องรอเราหรอก คนพูดหยุดชะงักไปนิดหนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยสีพระพักตร์เคลิ้มฝัน เรายังไม่เจอนางในฝัน ขอบพระทัยกระหม่อม พวกเรามีเวลาอยู่อีก2 สัปดาห์ ถ้าอยากชมเมืองต่อก็ต้องรีบหน่อย กระหม่อมนัดเธอไปล่องเรืออาทิตย์นี้ แล้วศุกร์หน้าเราจะไปไต่เขากัน เสียงหัวเราะชอบใจดังมาจากท่านชาย ทำให้ฮาซิมเก้อเขินไปบ้าง ไหล่กว้างแข็งแรงถูกตบเบาๆอย่างเอ็นดู ขอให้มีความสุขกับทริปของนาย ฉันก็มีนัดกับแคทเธอรีนเหมือนกัน หล่อนอยากไปช้อปปิ้งอีกแล้ว คนพูดพูดจบ ถอนหายใจอย่างรู้สึกเบื่อหน่าย ฝ่าบาทควรจะอยู่ห่างๆแคทเธอรีนบ้าง หล่อนมือเติบเกินไป แต่หล่อนก็ตอบแทนได้คุ้มค่า เสียงพูดฟังดูเยาะหยัน เราไปกันเถอะ จามานกับราชิตรออยู่ข้างล่างแล้ว วันนี้เราไปฉลองกันที่บาราคัตปิโตรเลียมวิ่งขึ้นไปสูงสุดของเพดานหุ้น ในความฝันที่ส่งมาจากจิตใต้สำนึกของพิมรดา เธอกำลังเดินเที่ยวในเมืองที่ตนเองข้ามน้ำข้ามทะเลไปศึกษา แต่ครั้งนี้แปลกไปกว่าทุกครั้ง เพราะเธอไม่ได้มาเดินหาซื้อของแต่อย่างใด เธอเดินมากับบุรุษหนุ่มร่างสูงใหญ่ คิ้วเข้ม ตาคม แต่งกายสะอาดสะอ้าน และมีบุคลิกโดดเด่น ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พบเห็นในหมู่เพื่อนนักศึกษาชาย เธอเดินนำเขาซอกแซกไปตามถนนในเมืองขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยตึกระฟ้าและความโรแมนติกของแสงสีในยามค่ำคืน เมืองนี้เป็นมหานครแห่งสีเขียวค่ะ เพราะเมืองเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว แต่ซีแอตเทิลยังได้รับการยกย่องจากสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวแห่งอเมริกา จัดอันดับให้เป็น1 ใน 10 สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในอเมริกานะคะ เธอเล่าให้คนที่เดินเคียงข้างฟัง ผมสังเกตเห็นอยู่เหมือนกัน ต้นไม้ที่นี่เยอะกว่าเมืองใหญ่อื่นๆ ใช่ค่ะ ถึงแม้เมืองซีแอตเทิลเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ไม่ยาวนาน แต่ความน่าสนใจของเมืองสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวต่อปีแบบไม่ขาดสาย ที่ขึ้นชื่อมากอีกเรื่องคือดนตรี ในช่วงปี 1918 ถึง 1951 เกิดไนท์คลับดนตรีแจ๊สมากกว่า 20 แห่งบนถนนแจ็กสัน ศิลปินที่โด่งดังในยุคนั้นมีหลายคนค่ะ เช่นเรย์ ชาลี เออร์เนสตี แอนเดอร์สัน และควินซี โจนส์ และที่นี่ยังเป็นบ้านเกิดของนักร้องตำนานเพลงร็อก จิมมี่ เฮนดริกซ์ด้วย น่าสนใจ เรื่องที่คุณเล่าผมไม่เคยทราบมาก่อน เพราะไม่ค่อยได้สนใจ ผมมาสหรัฐเพื่อเรียนบริหาร จบแล้วก็ทำงานธุรกิจ ผมรู้แต่ว่าซีแอตเทิลเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าและอู่ต่อเรือ และยังเป็นทางผ่านสำคัญสู่เมืองอลาสก้า ตอนที่ทั่วโลกเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อปี 1930 เมืองนี้กลับมาฟื้นตัวขึ้นได้อีกครั้งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากบริษัทโบอิ้งมาก่อตั้งศูนย์กลางการผลิตเครื่องบินพาณิชย์ที่นี่ หลังจากนั้นซีแอตเทิลก็ถูกพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางทางด้านเทคโนโลยีอีกแห่งหนึ่งของโลก พิมรดาหันไปหยุดมองเขาตาโต แล้วหัวเราะในตาคู่สวยเป็นประกายพราว คุณก็รู้มากนะคะ ฉันจะปล่อยไก่หรือเปล่าเนี่ย เธอพูดยิ้มยิ้ม ชายหนุ่มสั่นหน้าแล้วพลอยหัวเราะไปด้วยกัน บรรยากาศแม้จะมีผู้คนพลุกพล่าน เพราะเป็นย่านธุรกิจ แต่สองหนุ่มสาวกลับรู้สึกสนุกสนาน เดินกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ขณะนั้นทั้งคู่เดินมาถึงตลาดไพเพรส เดินสำรวจในตรอกข้างใต้ตลาด ที่นี่มีแต่ร้านค้า ร้านอาหารหลากประเภท และกำแพงหมากฝรั่งที่โด่งดัง หรือที่เรียกกันว่ากำวอล เป็นกำแพงที่เต็มไปด้วยหมากฝรั่ง ซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน มีสีสันและลวดลายจนกลายเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง พิมรดาหยิบหมากฝรั่งจากในกระเป๋าส่งให้ชายหนุ่มที่มาด้วยกัน ฉันเคยแปะไว้แล้ว คุณทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยสิคะว่าเคยมาที่นี่แล้ว ฮาซิมรับหมากฝรั่งมาใส่ปากเคี้ยว คุณแปะไว้ตรงไหนล่ะ ผมจะแปะที่เดียวกับคุณ ถ้าได้มาอีกครั้ง จะได้จำได้ว่าเคยมาที่นี่กับคุณ ไม่บอกหรอก เธอร้องปฏิเสธ คุณอยากแปะตรงไหนก็แปะไปเถอะ เร็วๆเลย ฉันหิว อยากไปกินกาแฟที่ร้านตรงโน้นแล้ว เขาหันไปมองตามที่มือเธอชี้ไป อ๋อ สตาร์บัคแห่งแรกของโลกนี่เอง คุณก็บอกมาก่อนสิ คุณแปะหมากฝรั่งไว้ตรงไหน เธอน่า แพม ผมอยากแปะไว้ใกล้ๆคุณ ถ้าบอก เดี๋ยวจะซื้อเครื่องเขียนที่คุณอยากได้ให้เป็นรางวัล นะ เขาทั้งออดอ้อนและติดสินบน พิมรดายอมบอกเขาจนได้ ไม่ใช่เพราะเห็นแก่สินบน แต่เพราะเขารู้ว่าเธอแกล้งบอกส่งๆไปหลายครั้ง ซึ่งเขาไม่เชื่อ จึงพูดจาหวานล้อมจนเธอยอมบอกเขาในที่สุด รอยยิ้มผุดขึ้นที่ริมฝีปากบางได้รูป แม้อยู่ในระหว่างหลับไหล เนื่องด้วยภาพในความฝันได้มาหล่อเลี้ยงหัวใจที่แห้งเหือดให้ชื่นฉ่ำขึ้นมาอีกครั้ง นิยายเรื่องทรายรอรัก ขอจบตอนที่ 3 เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในครั้งหน้า ก่อนจากกันขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่องนิยาย DaisyAnnieClub ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีอาการเจ็บเข่า ลุกนั่งเดินเหินไม่สะดวก เนื่องจากน้ำในเข่าแห้ง ขอแนะนำให้รับประทาน แบล็กมอร์กลูโคซามีน วันละ 1 เม็ดก่อนอาหารนะคะ อาการดังกล่าวจะค่อยทุเลาขึ้น สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ